โอเคครับ สวัสดี Channel DraftIndy ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Google Meet นะครับ เป็นโปรแกรมในการประชุมออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์นะครับ ก็เรามาดูกันเลยเนาะว่าเข้า Google Google Meet ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์มานะครับ อันนี้จะเป็นของผมจะใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บ Google อยู่แล้ว ทีนี้เราก็พิมพ์ว่า Google Meet นะครับ อันนี้ผมพิมพ์มาแล้วนะ Google Meet นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์ meet dot google dot com นะครับ ก็กดเข้าไป มันจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือเราเป็นผู้สร้างห้องประชุมหรือว่าเราเป็นคนไปประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์นะครับ โดยผมจะบอกแบบแรกก่อนละกันก็คือ ถ้าเราต้องการสร้างห้องประชุมนะครับ ก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่ตรงสีฟ้าที่เขียนว่าการประชุมใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มการประชุมทันทีปุ๊บอ่ารอสักครู่นะครับอ่ะมันก็จะมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเปิดเป็นวิดีโอใช่ไหมก็เดี๋ยวนะทำไมวิดีโอไม่ขึ้นอ๋อสงสัยอันอันหน้าจออยู่เลยวิดีโอไม่ขึ้น อืม ตรงนี้ก็จะเป็นรหัส Classroom นะครับ ตรงนี้ รหัส Classroom หรือว่าเป็นลิงก์ ถ้าเราคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงที่อยู่ด้านหน้าจอด้านซ้ายครับ ก็จะทำให้คนที่เข้าร่วมประชุมสามารถเข้าลิงก์มาประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์ได้เนาะ แล้วก็ในการสร้างห้องประชุมนะครับ คนที่เป็นคนสร้างห้องประชุมก็สามารถเขียนไว้บอร์ดได้ด้วยนะครับ เขียนไว้บอร์ด เริ่มไว้บอร์ด เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามันเห็นไหมโอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเริ่มไว้บอร์ดใหม่ก็คือเราสามารถเขียนอะไรก็ได้จะเป็นไว้บอร์ด แต่ถ้าจะให้ดีคือเหมาะกับพวก iPad นะครับ ที่มีปากกาจะสามารถเขียนได้ดีกว่าเป็นตัวหนังสือ เพราะว่าผมลองเขียนในใช้เมาส์ในโน้ตบุ๊กเขียนแล้วก็มันยังตัวไม่ไม่ค่อยเป็นตัวหนังสือเท่าไหร่นะครับ ก็เราสามารถแชร์หน้าจอได้ด้วย เราจะแชร์หน้าจออ่ะสมมติอันนี้เป็นโฟลเดอร์แล้วกันนะแชร์หน้าจอ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะแชร์หน้าจอ ก็หยุดแชร์ ทีนี้ถ้าเราต้องการออกจากห้องประชุมก็กดที่วางสายตรงนี้นะครับ กดที่วางสายฟึบ จบการโทรสำหรับทุกคน อืม กลับไปที่หน้าจอหลัก ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงป้อนรหัสลิงก์ก็คือเรา คนที่เป็นคนสร้างห้องประชุมเขาจะมีมันจะมีรหัสมาให้นะครับ แล้วก็คนที่สร้างห้องประชุมก็จะบอกรหัสเราเพื่อถ้าเรากรอกลิงก์ตัวนี้มันก็ สามารถเข้า Google Meet ไปประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์ได้เลยนะ อ่าอย่างเช่นผม ก๊อปลิงก์มานี้นะครับ ที่เข้าไปตะกี้ กดเข้าร่วม เข้ามาแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีเข้า Google Meet แล้วก็วิธีที่ ใช้ในการเรียนออนไลน์จากรหัส ก็คือเราสามารถ สร้างห้องประชุมได้เอง แล้วก็สามารถเข้าไปในห้องประชุมได้ในการเรียนออนไลน์ หรือว่าการประชุมต่างๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปอัปเดตด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ